กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทยเข็นชินก็มีงานดาบคาตานะ Limited Rare Item เริ่มต้นมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูชมกันอีกแล้วนะครับ นี่คือดาบคาตานะในชุด fitting ดาบไทยนะครับผมฝักและด้ามเป็นดาบไทยทรงดาบหลวงเมืองล้านนานะครับ นี่ fitting เป็นเหล็กนะครับ ด้ามจับทำจากไม้แท้ถักด้วยเชือกเทียน มองไกลๆหรือว่าใกล้ๆก็จะคล้ายด้ามถักเชือกลงรักนะฮะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ถ้าลงรักก็ลงให้ได้นะครับ ก็แจ้งความประสงค์มา แต่ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะจ๊ะ พันด้วยเชือกผ้าฝ้ายงานหัตถกรรมถักมือของชาวบ้านนะครับ สันท้ายกันกระแทกตรงฝักก็จะเป็นงานเหล็กครับผม อ่าก็จะมีหลายทรงนะครับ มันจะมี สองถึงสาม ทรงให้เลือกได้นะครับ fitting ครอบกันกระแทกปากฝักและท้ายฝักนี่ดูโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ปิ้งนี่ฮะ ใบดาบก็จะเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โรงงานใบเต็มฮาร์มอนเทียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยฮาบากิก็จะเป็นโลหะผสมอลลอยเกรดพรีเมียมชุบสีทองนะครับ นี่สวยๆเลยนะฮะ ดูด้ามจับกันอีกรอบกระชับมือมากครับ ใช้งานได้ดีมาก balance สุดยอดครับ ถือว่าช่างไล่ balance ให้ได้ดีมาก ฝักดาบก็ทำจากไม้แท้นะครับ แบบนี้เลยพ่นสีดำ อ่า สีดำเนี่ยจะเอาเป็นสีดำเงาหรือว่าดำด้านก็ได้นะครับ แจ้งผมได้นะฮะ แต่ผมจะทำเป็นสีดำด้านให้นะครับ เพื่อที่ตัวดาบมันจะได้เข้ากับด้ามจับนะครับ เพราะว่าด้ามจับมันก็ไม่ได้เงาอะไรมากมายนะฮะ นี่เป็นงานทำมือเลยนะครับ เป็นงาน handmade ที่ประกอบขึ้นในไทยนะครับ เป็นงานฝีมือช่างไทย แต่ใบดาบนี่สั่งมาจากจีนนะฮะ ใบดาบคาตานะสั่งมาจากจีนครับ เปิดคมโรงงานพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฮาร์มอนเทียมลายคลื่นน้ำทะเลปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิเทียมแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบลายฮาร์มอนเทียมก็สามารถสั่งผมปัดเงาได้นะครับ ลับคมปัดเงากระจกแบบให้ลายฮาร์มอนเทียมเนี่ยหายไปเลย อย่างนี้ก็ได้นะครับ สามารถแจ้งความจำนงเข้ามาได้นะฮะ ดาบเล่มนี้นะครับ ราคาโดยรวมนะครับจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ถ้าไม่เอาเชือกก็จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งเท่านั้นนะครับ หรือท่านใดมีใบดาบอยากจะส่งมาให้ผมประกอบให้แบบนี้นะฮะ ก็ส่งใบดาบมาได้นะครับ ค่าประกอบก็จะขึ้นอยู่กับชุด fitting นะฮะ ว่าลูกค้าจะเอา fitting เหล็กหรือ fitting ทองเหลืองนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นสำริดเงินชุบเงินชุบนิกเกิลชุบทอง ยี่สิบสี่ เค อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ถ้าลูกค้าต้องการก็เพียงแค่แจ้งเจตจำนงมานะครับ ทางร้านเราจัดให้ได้นะครับ รองานประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่งไม่เกินนี้นะครับ ได้รับดาบไปเชยชมแน่นอน หรือท่านใดที่สนใจก็สามารถปิดเล่มนี้ไปครอบครองได้เลย